เอาละ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel punzahoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม hearthstone ในโหมด battlegrounds ครับผม เอาล่ะในครั้งนี้นี่จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับโอ้ยคราวก่อนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย หวังว่าครั้งนี้จะดีนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปในครั้งก่อนๆนะเนาะถ้าเราคิดจะเล่นอะไรอะ เกมนี้ถ้าเราคิดจะเล่นเราต้องเล่นตั้งแต่แรกเลย คือจัดสายจะเล่นตั้งแต่แรกและลองไปทางนั้นอย่างเดียวเลย ผมว่ามันน่าจะโอเคมากกว่า เพราะถ้าเราจับฉายแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันจะฟลุกดีเท่านั้นแหละ มันจะคือฟลุกแล้วก็ดี มันอาจจะไม่ดีก็ได้ โอเค ตัวที่ผมได้ก็จะมีราฟาร์มนะครับ แล้วก็ Sir Finley ด่านนี้มีโจรสลัด มีวิญญาณธาตุโจรสลัดเครื่องจักรมังกรและปีศาจไม่มีเมิร์ลหรอก ว้าว แล้วฟาร์มเนี่ยมันจะจ่าย1ถ้าสมมติว่าผมฆ่าศัตรูได้1ตัว ผมจะได้รับตัวนั้นขึ้นมือมาเลย กับ Sir Finley คือสุ่มความสามารถฮีโร่ อีกทีหนึ่ง ผมเล่นลาฟาร์มทีไรดวงไม่ขึ้นครับ ผมเอา Sir Finley แล้วกัน มันจะไม่เชิงสุ่มหรอก มันจะเรียกว่าค้นพบ ซึ่งการค้นพบเนี่ยมันจะออกมาให้3อัน และให้ผมเลือกว่าจะเอาอันไหนจากใน3อันนั้น นั่นแหละถึงจะเป็นความสามารถที่แท้จริงของผม ผมอาจจะได้ซ้ำจากคนที่มีอยู่ในนี้ก็ได้
ต่อสู้หน้าใหม่7 คน พร้อมไหม
ดูสิ มอบพลังปีศาจนี่จบเลย เอาแผนที่ไหมว่าแผนที่ก็ไม่เร็ว เดี๋ยวแช่แข็งดิ แผนที่อะดีนะเอาแผนที่ดีกว่า ใจอยากเอาแช่แข็งเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันตลกไป คือที่ผมอยากได้แผนได้แช่แข็งเพราะผมจะแช่มันนะผมจะแช่ไอ้หุ่นไอ้หมัดหนักนะเฟ้ยตัวนี้นี่ไง แต่ไปไปมาๆแล้วแบบไม่เอาดีกว่าเหม็นเหม็นยังไงไม่รู้ ไม่ค่อยเชื่อเหมือนเหม็นอะ โอ้โหต่อยกันนานเลยอย่างนี้ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> ไม่เป็นไรร้านนี้มันเป็นแค่1-2มาหน้ามันเป็น2-2มันจะอึดขึ้นเรื่อยๆครับไม่สิมันจะโจมตีหมัดหนักขึ้นเรื่อยๆครับ ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกซ้อมครับชีวิตเราชีวิตคนเราเนี่ยอยู่ที่การฝึกซ้อม แช่ไว้ผมเอามันมานะผมเอามันมาเป็นคู่ไว้ก่อน อาจจะเสียดายเรื่องโทเค็นต่างๆแต่ตอนนี้ไม่มีโทเค็นนะครับนอกเหนือจากตัว Elemental แล้วเพราะว่าด่านนี้ไม่มี Murloc แล้วก็ไม่มี Beast หาโทเค็นยากมาก แต่เราจะเสียโอกาสหา2ดาวไม่เป็นไรผมเอาไอ้เนี่ยเอาไอ้หมัดดักนะเฟยเนี่ยเตรียมพร้อมในการรวม ให้กลายเป็นหลายดาวไปเลยดีกว่าให้กลายเป็นสีทองเพื่อหาตัวดาวอีก1ขั้น มาเลยน่าจะดีกว่า
ชนะได้แน่
เลยครับ ผมไม่เชื่อบ๊อบ โอ้ต่อยกันเองเลยแต่มันแข็งแกร่งกว่ามันได้รับการบัฟนี่แน่ตาย <laughs> แหมถ้าผมเอาแช่แข็งมานะ stat มันคงน่ารักน่าดูอะ แต่เราไม่ติดแตกขนาดนั้นครับเราไม่บูชิโดขนาดนั้น โอเคเราชนะเราแพ้มา2ตาติดแล้ว อันนี้ ดูบอร์ดสิ เอามังกรผู้พิทักษ์อัคระนะครับ แล้วก็หยิบมาเท่านี้เงินก็ครบถ้วน โอเคมีคู่ครับมีคู่ครับ ตาหน้าหยิบได้2ตัวเราอาจจะได้รวมคู่มันไปเลยก็ได้นะให้กลายเป็นสีทอง ก็จะงามๆเลย
กำลังไปได้สวยเลยนะ
โอเค ชนะ ถึงจะตีไม่ดียังไงก็ตาม เขาก็มีโอกาสแพ้เราสูงอยู่ดี เสมอครับ <laughs> ไม่ทั้งชนะด้วยเสมอ ฮิป
การต่อสู้กำลังดุ
โอ้ ใช้ refresh ฟรีเหรอ refresh ฟรีหรือว่าค้นพบดิ ลองค้นพบดูแล้วกัน แล้วค้นพบเลย นั่นไงรวมทองจริงด้วย Micro Machine จะเอา3ดาว ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองควรเล่นอะไร จัดมา มาแล้ว อย่าช้า อยู่ใหญ่ ร้องเพลงทำไมไม่เห็นเพราะเลย ผมเอาแช่แข็งออก ผมไม่อยากให้มันแช่ตัวนั้น โอเคทีนี้ Micro Machine ผมจะโจมตีหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ความเอาจริงของเขามันเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้นั่นแหละ โอเค นี่ไงตัวเล็กแต่หมัดหนักนะเฟย ตีไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็พอทนโอเค อย่างนี้โอเค เสมอ นี่ไงโจมตีสูงนะสิไม่มีค่าอะไรเลยครับ โอ้ Elemental เหรอ อัพดาวไปก่อน ยิ่งเล่น Elemental ยิ่งดีครับ ยิ่ง buff ครับ ไปแล้ว double ก้อนหินผมว่าด่านนี้เนี่ยตัวที่น่าเล่นอ่ะมีอยู่2เผ่านะไม่โจรสลัดก็ Elemental แต่โจรสลัดโกงกว่า ไม่รู้ว่าจะทายหรือเปล่าแต่มาขนาดนี้แล้วมาขนาดนี้แล้ว ผมจะเป็น Elemental ให้ถึงที่สุดครับโจรสลัดไว้เกมหน้า ไว้เกมหน้า เดี๋ยวตาหน้าก็กดใช้ความสามารถเนาะเฮ้ยจริงๆมีวิธีหนึ่งนะ ผมอัพตาต่อไปใช้7ใช่ไหมถ้าผมอัพขึ้นไปผมจะหาตัว4ดาว แล้วผมก็ขาย Elemental ไปสักตัวหนึ่งก็ได้ขายไอ้นี่ก็ได้แล้วเสร็จแล้วผมก็ หาเลยว่ามันได้อะไรก็ไม่เร็วเหมือนกันนะ ได้4ดาวอ่ะ4ดาว4ดาว4ดาว Elemental 4ดาวเจ๋งๆมันคิดไม่ค่อยออกนะ แต่5ดาวอ่ะ มีตัวให้คิดออกเยอะมาก มาคงทำอะไรได้บ้างแหละแต่ทีมเขามันเป็นโจรสลัดอ่ะมันน่ากลัว
เจ้าชนะได้แน่
มันน่ากลัวไอ้เจ้าตัวเนี้ย ดูสิเอ้าทำไม stat มัน งอกง่อยขนาดนี้ล่ะจ๊ะ งอกง่อยอะ สู้หินเราไม่ได้หรอก หินเราอึดครับพร้อมทนพร้อมชนหมดทุกคนอะ ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป โอเค แหมสมกับเป็นหินครับ อึดดีจริงๆ นี่นะตอนที่โจรสลัดมันยังไม่แข็งแกร่งตอนนี้ต้องรีบทำร้ายมันครับ ต้องรีบทำ damage ใส่ โอ้โหพอได้ตัวนี้มาผมไม่อยากใช้ความสามารถเลยไม่กดแล้วกันผมใช้ อันนี้พอ ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวมารวมให้กับหุ่นยนต์ของเราก็ได้มันหนักนะเฟ้ยนั่นน่ะ หยิบอะไรดี หา Elemental แล้วกัน ได้อีกทีหนึ่ง ไม่เจอ งั้นก็เล่นมันสดๆนี่แหละงั้นก็รีไปเลยช่างมัน โอเค buff Elemental เยอะดีผมชอบ มันหนักนะเฟ้ย15 13เลยนะหนักไหมล่ะ <laughs> ตาหน้าเราอัพนะแล้วเราก็ ดูก่อนว่ามีตัวอะไรผุดออกมาให้น่าเล่นบ้างถ้ามีผมก็หยิบมาเล่น แค่2-4ทำเป็นคุยงี้เหรอตีมันเลย ไม่เจ็บคันๆครับมัดหนักนะเฟ้ย โอเค มันหนักจริง บัฟเหรอนี่ไงบัฟชนมันเลย <laughs> จะไปรีบชนทำไม โอเคขยี้เขา นี่นะจะขอพรนะจะขอพร3ข้อเอาดาวไปก่อนแล้วกัน รวมเข้ามาครับ ขอพร13ข้อไปเลย <laughs> บูลลี่ทำไมไม่รู้นะ โอ้โหไม่อยากอัพดาวเลยเจออย่างนี้ จริงๆก็อัพได้นะ อยากอัพอะ ใจมันแบบ สั่นๆสั่นๆแบบอยากได้ ผมต้องขายตัวนั้นเพื่อให้โอกาส buff อะมันตกมาอยู่ที่ตัวอื่นมากขึ้น เดี๋ยวผม freeze เจ้านั่นไว้ก่อนก็ได้ ผมเล่นเจ้านี่มาก่อน ได้ elemental ครับ ก็โอเคนะ โอเค เอาใครขึ้นหน้าดิ สู้กับเจ้านี่เหรอ เป็นปีศาจเหรอ ถ้าเป็นปีศาจมันชอบมีทอนสกปรก เดี๋ยวมันกี่ดาวแล้ว มัน3ดาว ได้แค่3ดาวด้วย เป็นปีศาจด้วย นั่นแหละ เอา15 5ขึ้นก่อนนั่นแหละ เอ้ย ผมเอา5 5 5 2ขึ้นก่อนดีกว่า เพราะว่ามันตีได้2ครั้ง ให้มันมี space on board สมมติว่ามันตายแล้วกันก็ได้ เจ้าเนี่ย เวลามันตายออกมา มันจะเรียกพวกออกมาอีกนิดนึง ผมจะใช้พวกเจ้านั้นอ่ะ ให้เป็นประโยชน์ขึ้นอีกหน่อย ตาหน้าผมคิด play ไว้แล้วนะ นั่นไง มันมีโซจักเลอร์จริงๆด้วย ตีโซจักเลอร์ให้ตายก่อน หันขวาแล้วก็ควับเลย ควับขวา ควับขวา ไม่ถึงนะไม่สุดไง ไม่สุด เอื้อ ตายด้วย ตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้โห คราวนี้ผมน่าจะแพ้นะ มันแม่นเหลือเกินครับ ทุกคน มันแม่นเหลือเกิน คู่ต่อสู้ ตี1991 โอ้โห หลบได้หมดเลยฮะ เหลือแต่ดาวสูง <laughs> โดน12 เหลือแต่ดาวสูง ไอ้พวกดาวต่ำๆนี้ หลบได้ให้โดนหมดเลย รับไว้หมดเลย
การต่อสู้กำลังดุเดือด
ไหนดูซิ เพิ่มระดับ เพิ่มมินเนี่ยนดีกว่า เพราะว่าผมจะทำการอัพมันตานี้ นี่ แล้วผมจะใช้ ผมดูก่อนว่าผมได้อะไรค้นพบ แต่สกอร์ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ เอา ไอ้เจ้าตัวโล่มาดีกว่า แล้วก็หาอีก ไอ้ยะจะยังไงก็ต้องเอาให้ได้ใช่ไหมเลสกอร์เนี่ย มันไม่เอาอ่ะ ถ้าผมหยิบเลสกอร์มาทั้งคู่เลยนี่ก็ไม่เลวนะ อย่าโดนหลอกครับ ไม่
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
อยากได้อ่ะ แต่มันเอาไม่ได้อ่ะ ต้องเล่นตัวนี้ด้วย ใจสั่งมาบอกว่าทิ้งทุกอย่าง และหยิบ elemental ครับ ใจบอกมา โอเค น่ารักขึ้น stat เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ของเขาเป็นปีศาจอีกแล้ว มันเจอปีศาจเยอะจัง จริงๆการเจอปีศาจเนี่ยเราควรเอาที่มี stat HP เยอะๆ เพราะว่ายิงปั้งๆนั่นน่ะยิงทีละ3ของเขาจริงๆเราไม่ค่อยเจ็บ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
มา เราต้อง snipe เก่งๆครับ เราต้อง snipe Soul Juggler มันไม่มีครับ มันหลอกว่ามันปีศาจแต่มันไม่ใช่ ตีดีด้วยสิ นี่แน่เอาคืน เอาคืน ไม่ตายเลยสักตัว เย่ <laughs> น่าเย่ใช่ไหม พยายามเถียง พยายามเถียง เดี๋ยวรอก่อน 95 ผมกำลังจะตีอะ ไม่ทันครับ มันไม่ได้เผาครับ ผมเลยแพ้ครับ 6 ดาวด้วยสิ อะไรเนี่ย ผมแพ้แบบที่ไม่ควรแพ้นี่2ตาแล้วนะเนี่ย ไม่เป็นไร มีคนตายก่อนผมไปละ ผมไม่ใช่ที่โหลครับ
กลับมาข้างนอกเป็นไงบ้าง
หยิบมา refresh
ฉลาดเลือกนั้นเนี่ย
refresh โนมิจะทันไหมเนี่ย ดีกว่าไม่มีอะไรเนาะ
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
ก็หวังว่ามันจะเป็นอาวุธหนักจริงๆนะ
ได้ทองมา ข้าจะปรุงให้มันเผ็ดจี๊ด
จ้า เอาให้เผ็ดจี๊ดไปเลย ไม่ต้องสนใจผม มันจะทันใช่ไหม Elemental เนี่ย
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
เศร้าจัง
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
มาทำให้โล่มันแข็งแกร่งสักหน่อยนะ แล้วค่อยหา Elemental แบบเยอะๆ โนมิช้า โนมิแบบช้ามากเลยอะ ยอมรับเลยว่าผมเล่นโนมิช้าช้า แต่ไม่มี option แล้วแม่ ตัว damage ต้นผมมันก็ไม่ค่อยดี ทุกคนครับ ผมน่าจะตัวแตกกันแล้วล่ะ ก็ น่าจะจบไว้ในเพียงเท่านี้นะครับ พอถึงเชือกมา แล้วพอจบเมื่อไหร่ ก็น่าจะถึงความพ่ายแพ้ของผมทันที เพราะฉะนั้นผมมีเวลาประมาณ 15 วินาทีในการพูดนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับ ส่วนผมPunzaHoneyคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับผม มันเป็นเคล็ด พูดอย่างเงี้ยเราจะไม่ตายครับ
ข้าว่าเจ้าชนะได้
มันเป็นเคล็ดครับ คุณดูนะครับ เคล็ดขัดยอกของผม มันแบบเมนเมเนาะ <laughs> มันเมนเมเมนเมไงไม่รู้ เหมือนจะได้มันก็ไม่น่าได้ เหมือนจะได้มันก็ไม่น่าได้ มันต้องได้สิ ผมว่าเทคนิคเมนเมของผมไม่ใช่ดิ เทคนิคแกล้งพูดว่าเหมือนจะแพ้แต่จริงๆแล้วเรารู้ว่าเราจะไม่แพ้เนี่ย มันต้องใช้ได้บ้างแหละ เราก็อึดอยู่นะ <coughs> นั่นแหละลุมไข่มัน ดีครับมันไม่มีตัวลูกออกมาฮ่าเคล็ดผมใช้ได้ เล่นอย่างนี้แล้วจะไม่แพ้ครับไม่มีใครตายกันเลยเสมอกันเยอะจริงๆอ่ะผมเจอศพ โอเค ถ้าเจอศพแล้วก็ อัพไปเลย เพราะยังไงข้างหน้ามันไม่มี Elemental ให้เล่นอยู่แล้ว โอ้มาเกดอนนะ มันเกดอน ไปเลย <coughs> โอ้อย่างน้อยก็แอบมีดีไวชิลเนาะแต่ด่านนี้ไม่มีเมอร์ล็อก ถลุงพิษให้ยากมากโอ้ สนนะสนนะสนนะทำเป็นเล่นไป มามามาฟิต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  ตาหน้าหยิบโนมิโยนโนมิลงไปขาย หมัดหนักนะเฟ้ยแล้วก็ขาย Elemental ไม่สิ ยังไงมันก็มีตั้งหลายคู่แล้วอะงั้นก็หยิบซ้ายหยิบขวา refresh ทีหนึ่งผมอาจจะรวมตัวพวกนี้ได้ก็โอเคขายหุ่นอันนี้ แล้วก็ค่อยว่ากันหลังจากนั้นก็ได้ ดีไม่ดี คือผมมี2คู่เตรียมพร้อมอยู่ใช่ไหม แต่ผมไม่มั่นใจเลยว่าจะชนะโจรสลัดหรือเปล่าโจรสลัดมันต้องเป็นโจรสลัดสกปรกที่ตีคืนเราแน่ ผมว่าเทคนิคที่ดีคือการเอาให้สูงๆขึ้นหน้าไปเลยต่อยมันให้พังไปเลยครับไอ้เจ้าตัวโล่ที่พร้อมจะตีเราคืนอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกัน แต่เป็นอาร์มาเกดดอนที่ทุเรศมากเลยอะ หรือว่าขายเขาดิ คือด่านนี้มันไม่มี Murloc ไงจะใส่พิษให้เขาก็ยาก ถ้าด่านนี้มี Murloc นะมาเกดดอนแบบนี้นี่โอเค
กำลังไปได้สวยเลยนะ
แต่ด่านนี้มี mech เราสามารถใส่ Divine Shield ให้ได้อยู่แล้ว ทอนสกปรกทำอะไรเราไม่ได้หรอกเดี๋ยว มันมีดาดิน่าครับ ผิดมันชื่อว่าเลสตาครับทุกคนอย่าเรียกชื่อผิดนะ ผมควรจะบอกตัวเองมากกว่า เมื่อไหร่จะได้ตีมันเนี่ย <laughs> อึดอึดนะดีไวชิลไม่เป็นไรเขาก็ตีเราเขาก็เจ็บอยู่เหมือนกันอะ มาตีผมมา ผมตีคืนแล้วนะ ตายซะ พอเราเจอศพเนี่ยแหละเราเลยโชคดี สู้ได้แบบสบายใจ โอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนอย่างผมจะอยู่อันดับ2อะเป็นไปไม่ได้ โอเคผมหยิบซ้าย แล้วผมหยิบขวาแล้วผม refresh เลยผมอาจจะเจอ2คู่อันเนี้ยตัวใดตัวหนึ่ง โอเคแต่ผมเจอ
ข้าจะปรุงให้มัน
ผมต้องขายอ่ะผมต้องขายตัวหนึ่งอ่ะผมต้องขายตัวหนึ่งอ่ะขาย 4-1 ไปแล้วกัน ถ้าเล่นในนี้แล้วมันออกมาให้ผมโกรธมันมากนะ โอเค
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
มา จะทันเวลาหรือเปล่าประเด็น stat แอบดีนะ refresh ฟรี ไม่เจอ Elemental เศร้าชีวิต สวยแล้ว ก็ต้อง refresh อยู่ดีอะ ไม่เจอ Elemental ไม่เอา refresh ไป ไม่เจอ Elemental เจอแต่อะไรไม่รู้มังกรครับคือถ้าผมเล่นเลเซอร์กอนะผมได้เลเซอร์กอ4ตัวแล้วเนี่ย เราก็ไปหวังว่าให้เราแบบได้เลเซอร์กอทุกตัวก็ไม่ได้เราหยิบ2ตัวนั้นที่มันขึ้นมาตอนแรก2ตัวนี้อาจจะไม่โผล่มาก็ได้จริงไหม เข้มจริงๆ ของเขานี่เข้มมาก พิษไง ประเด็นมันคือพิษไง มันเจ็บจี๊ดนะเฟ้ย โหผมแพ้ครับทุกคนผมไม่สามารถสู้ stat เขาได้หรอก ยอมเลยอ่ะ ตานี้ไม่ไหวครับแต่ดีไม่ดีอาจจะมีคนตายร่วงพร้อมกัน3คนเป็นเพื่อนผมก็ได้นะ ดูนะทุกคนเชื่อมั่นและ cross นิ้วไว้ครับ <laughs> ได้ที่5ครับ <laughs> คือยังลดอยู่ดี แต่มันก็ตาย3คนพร้อมกันจริงๆด้วยนะโอ้ถ้ามันตายสักคนหนึ่งนะเรานี่ได้ที่4เลย ที่5ก็ที่5ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็น Elemental ที่เกือบจะดีแล้วนะแต่ว่าไม่สามารถไปได้ถึงฝันครับเลยได้โดนัทมาอยู่บนหัวผมเนี่ยเห็นไหมเป็นถ้วยรางวัลโดนัทครับผม <laughs> ที่5ก็เอาที่5ก็เอาเพราะตอนนี้ผมจะลงคลิปตอนเที่ยงได้ด้วยตอนเที่ยงจะเป็นคลิปที่แบบว่า ไม่ได้ perfect มากขนาดนั้นแต่ก็ มีอะไรให้ดูนะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงบ่ายช่วงเย็นพูดผิดช่วงเย็น5 โมงอันเนี้ยจะเป็นแบบคลิปที่ผมแบบคัดกรองมานิดนึงแล้วอย่างน้อยก็ระดับก็ไม่ได้ต่ำเลยอาจจะแบบระดับ1 2 3อะไรประมาณนี้แต่ถ้าระดับแบบเนี้ยจะมาอยู่ในตอนคลิปช่วงนี้กันนะโอเคถือว่าทำความเข้าใจกันนะครับทุกคน เผื่อไม่งั้นเดี๋ยวจะมาบอกว่าแบบนี่ทำไมคลิปมันไม่ดีเลยมันลงทำไมโอ้ยคุยไปแล้วไม่นับ ประมาณนั้นไปละกันเอาล่ะทุกคนสำหรับการเล่นในวันนี้เนี่ยถ้าชอบสามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับส่วนผมpunzaนี่คงต้องขอลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับกราบสวัสดีครับผม